แต่วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากสสณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์จากพรรคก้าวไกลในฐานะประธานกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภา วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการสดๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสสณัฐชา
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะวันนี้ก็คือยกเลิกไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจอลุงเปี๊ยกในวันอื่นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะค่ะแต่ว่าในส่วน
คือ กำหนดการครับครับผม
ค่ะ
กำหนดการเดิมคือวันนี้ เก้าโมงครับ ต้องต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ต้องไปที่ ที่ ที่ศูนย์บำบัด แต่ว่าเนื่องจากว่าได้รับการประสานจากทางท่านอธิบดีกรมการแพทย์ เนื่องจากว่าได้รับลุงเปี๊ยกเป็นผู้ป่วยแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษา
ค่ะ
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านสุรเชษฐ์หักพานก็ได้ออกมาแถลงข่าวในเมื่อคืนนี้นะครับ ว่าได้มีกระบวนการในการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่กระทำความผิดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เริ่มคลี่คลายและสถานการณ์ความเป็นจริงก็เริ่มปรากฏ เราก็เลยมองว่าสถานการณ์ของของลุงเปี๊ยกเนี่ยเริ่มคลี่คลายลงแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะให้พักรักษาตัวก่อนได้ใช้สิทธิ์ของความเป็นผู้ป่วยและหลัก
ค่ะ
อ่ะสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ค่ะ อ่ะไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ารายการของเราเป็นรายการสดนะคะสัญญาณอาจจะค้างๆบ้างนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าสสณัฐชาเข้ามาแล้วเดี๋ยวคุยกันอีกเพราะว่าเข้าใจว่าอาจจะติดภารกิจหลายๆเรื่องด้วยนะคะเพราะว่าวงกรรมาธิการเนี่ยเขาก็เรียกว่างานงานเยอะนะอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอ่ะ
มาแล้วค่ะค่ะสสณัฐชาสัญญาณหายไปเดี๋ยวเล่าต่อได้เลยค่ะว่าหลัง
ครับ ครับขออภัยครับ
ค่ะ
ครับ
จากนี้กรรมาธิการจะจะทำอะไรต่อหลังจากนี้คะ
ครับ ก็ในส่วนของคณะกรรมการสวัสดิการสังคมนะครับ ในส่วนของกฎหมายคุ้มครองเด็กก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ย แล้วก็ตัวประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ที่ระบุไว้เรื่องของของโทษเด็กนะครับ ถ้าเป็นเด็กที่อายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับก็คือทางท่านผู้พิพากษาก็สามารถที่จะนำไปเรียกว่าส่งไปยังสถานพินิจนะครับ
ค่ะ
ก็คือบ้านเมตตาหรืออะไรต่างๆ แล้วก็สั่งให้จำกัดบริเวณได้จนถึงอายุ สิบแปด ปี หลายๆคนอาจจะมองว่าโทษตรงนี้มันอาจจะเป็นโทษที่เบาลงเบาไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางคณะกรรมการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็เดี๋ยวจะมีในสัปดาห์ถัดไปก็จะมีการเชิญนักนักสิทธิมนุษยชนนะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน และก็กรมกิจการเด็กได้มาพูดคุยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในเคสที่มันเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุหรือรุนแรง และเป็นการกระทำความผิดที่วนเวียนซ้ำซากจนคุ้นชินต่อการกระทำความผิดไปแล้ว แล้วก็อาจจะมีพฤติการพฤติกรรมที่เคยถูกช่วยเหลือในด้านคดีความ และก็ไม่ต้องรับผิดจนทำให้พฤติการพฤติกรรมนั้นเนี่ยคุ้นชินต่อการกระทำความผิดจนทำให้เป็นการคุ้นเคยเนี่ยเราจะแก้ปัญหาอย่างตรงนี้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคืบหน้าในส่วนของตัวร่างกฎหมายหรือข้อบัญญัติทางกฎหมายที่พี่น้องประชาชนวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้เนี่ยเราก็จะนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณา
ค่ะค่ะ
แต่จะให้รอบคอบที่สุดเพราะว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องการสร้างตราบาปให้กับเด็กที่พลาดพลั้งพลั้งเผลอกระทำความผิดโดยไม่ตั้งใจและเขาจะต้องไม่ไม่ต้องรับตราบาปไปตลอดชีวิต
อืม
คือไม่ต้องส่งเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจตนารมณ์ของกฎหมายก็ยังคงเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะครับเราไม่สามารถใช้เคสเคสนี้เคสเดียวไปแก้ไขกฎหมายให้ไปบังคับใช้กับทุกๆคนได้เพราะฉะนั้นเราก็จะทำเรื่องนี้อย่างระมัดระวังและรอบคอบที่สุดนะครับโดยการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมส่วนในเคสที่มันเกิดความรุนแรงตรงนี้เนี่ยทางเราก็อยากจะร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้
ค่ะ
ใส่ลงไปในสำนวนหรืออัยการเจ้าของสำนวนได้ พินิจพิเคราะห์แล้วแล้วก็ได้ ใส่เหตุผลประกอบเพื่อร้องขอต่อศาลนะครับในการตัดสินโทษขั้นสูงสุดนะครับให้กับคดีนี้เป็นเป็นเคส by เคสไปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ แต่ว่าใน ในเคสที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะ สสกายของกรณีของแก๊งตังไม่ออก
ครับ
ห้า คนนี้ อย่างนี้จะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร
ครับ
หรือว่าจะทำอะไรให้ ให้สังคมได้หายคาใจไหมคะ
ค่ะ
ในส่วนของกรรมาธิการ
คือแน่นอนครับในเรื่องของตัวบทกฎหมายเราจะหยิบยกมามามาพูดคุยแล้วก็หาทางออกเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า พอมีการกระทำความรุนแรง ที่ทำให้ผู้เสียหายนั้นส่งผลต่อชีวิตก็คือมีการฆ่า
ค่ะ
ฆ่าคนตายแถมมีพฤติกรรมอำพรางศพด้วยซ้ำเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ รุนแรงมากสังคมยอมรับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีช่องว่างทางกฎหมายแบบนี้ต่อไปการจ้างวานฆ่าก็จะไปจ้างเด็กอายุสิบสองอายุสิบขวบอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปกระทำแล้วก็สุดท้ายก็เด็กก็รับโทษเพียงน้อยนิดก็คือไปอยู่ตามสถานพินิจจนครบอายุสิบแปดเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันอีกครั้งว่า
ค่ะ
ในช่วงหลังๆมี มีเรียกว่าเหตุการณ์ที่เป็นการกระทำความผิดอย่างรุนแรงสังคมรับไม่ได้ของน้องๆเด็กๆเยาวชนจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูในกรอบของกฎหมายต่อไปแล้วก็หน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องเองไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพมที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเด็กเรื่องต่างๆเราก็มีการเชิญมาในสัปดาห์ถัดไปนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งที่เรา ครับ อีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังดำเนินการและก็ได้ประชุมไปแล้วก็คือเมื่อเมื่อวานนี้นะครับทางคณะกรรมาธิการได้เชิญทางมูลนิธิ
แล้ว
มูลนิธิกระจกเงาและก็มูลนิธิอิสระชนและก็ตัวแทนจากกระทรวงพมมาพูดคุยถึงเรื่อง คนเร่ร่อนหรือคนไร้ที่พึ่งแล้วก็กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนอกจากป้าบัวผันแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายเคสมากเลยที่โดนกระทำถูกกระทำแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวและก็ไม่ได้อันตรายถึงกับชีวิต
ค่ะ
แต่ว่ามีการสร้างความรุนแรงกับเขาและสุดท้ายหลายๆครั้งก็จะมีการโยนความผิดไปให้คนกลุ่มนี้โยนความผิดไปให้กลุ่มคนที่
อืม
มีปัญหาทางด้านจิตเวชโยนความผิดไปให้กลุ่มของคนยากจนที่ไม่มีสิทธิ์ในการต่อสู้ทางคดีความเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้จะเป็นเคสตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าหากมีการช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่รัฐจะก็จะสามารถช่วยเหลือผู้ที่กระทำความผิดได้เพราะเคสนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีคลิปเสียงไม่มีภาพวิดีโอวันนี้ลุงเปี๊ยกอยู่ในเรือนจำแล้วครับเพราะฉะนั้นนี่ส่งผลให้เห็นว่าวิกฤตศรัทธาขององค์กรตำรวจในกระบวนการต่างๆที่ดำเนินการเพื่อสอบหาข้อเท็จจริงเพื่อหาผู้กระทำความผิดนั้นยังมีช่องว่าง
ค่ะ อืมแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ท่านสสคะ จะมีแนวทางไหมคะ ในการที่ประชาชนเนี่ยหลายท่านเขาก็ส่งคำถามมาบอกว่าการปฏิรูปตำรวจเนี่ยต้องมีขึ้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
เมื่อเช้านี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางท่านสสชัยชนะเดชเดโชนะครับประธานคณะกรรมาธิการตำรวจก็ได้พูดคุยแบ่งภารกิจงานกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สังคมให้การสนใจไม่ได้เป็นเพียงแค่คดีฆ่าคนตายเพียงปกติแต่เป็นคดีที่เป็นวิกฤตศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมเราก็ได้แบ่งหน้าที่แบ่งงานกันว่าในส่วนของเรื่องพรบคุ้มครองเด็กในส่วนของเรื่องโทษการกระทำของเด็กและกลุ่มคนไร้ที่พึ่งกลุ่มคน
ค่ะ
เร่ร่อนต่างๆคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมรับไปพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมและก็นำความจริงให้ปรากฏและก็แถลงต่อสาธารณะในส่วนของกระบวนการยุติธรรมกระบวนการสอบสวนหาข้อเท็จจริงหรือกระบวนการที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะระดับไหนก็แล้วแต่ไปมีส่วนรู้เห็นส่วนเกี่ยวข้องอันนี้ทางคณะกรรมาธิการตำรวจจะรับไปพิจารณาเพราะคดีนี้นอกเหนือจากเป็นคดีฆ่าคนตายและก็นิติกรรมอำพรางศพแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันยังเป็นวิกฤตศรัทธาที่สังคมรอคำตอบรอคำตอบอยู่ยังมีอีกหลายเคสนะครับที่มันไม่ได้ไม่ได้เป็นประเด็นข่าวแบบนี้แล้วมีการโยนความผิดให้ผู้ป่วยจิตเวชโยนความผิดให้กับเด็กในสังคมในชุมชนแออัดมีการโยนความผิดให้กับครอบครัวที่ยากจนไม่มีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีโดยเจ้าหน้าที่ไปมีส่วนรู้เห็นกับผู้กระทำความผิดแล้วพยายามสร้างพยานหลักฐานเท็จพยายามสร้างองค์ประกอบที่สามารถโยนความผิดให้อีกคนหนึ่งได้เรื่องราวเหล่านี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมแต่ไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาดำเนินการแก้ไขอย่างเอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้นเคสนี้จะเป็นเคสตัวอย่างที่จะต้องมาพูดคุยและก็ต้องเชิญหน่วยงานหลักก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาพูดคุยเรื่องนี้อย่างจริงจังสักทีครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังยืนยันใช่ไหมคะว่าทางคณะกรรมาธิการเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลย
ครับ ครับไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจครับสัปดาห์สัปดาห์นี้ประชุมกันเมื่อวานนี้เองครับที่ประชุมกันในส่วนของมันมีหลายประเด็นมากนะประเด็นในเรื่องของคน
อืม
ไร้ที่พึ่งที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆตอนนี้เราจะเอายังไงประเด็นในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมตอนนี้จะเอายังไงกระบวนในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของกฎหมายเด็กตอนนี้จะเอายังไงเราจะมีการพูดคุยกันแต่ไม่ด่วนสรุปเพราะว่ากฎหมายที่ออกมานั้นต้องบังคับใช้กับคนทุกคนนะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ
ในประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้จะเป็นเคสตัวอย่างที่หยิบยกขึ้นมาเพื่อประกอบการพิจารณาในการแก้ไขกฎหมายต่อไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ ในส่วนของกฎหมายเนี่ยจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผู้ปกครองที่จะดูแลเด็กด้วยไหมคะ เหมือนกับต่างประเทศที่ถ้าเด็กเนี่ยอายุยังไม่ถึงก็จะต้องลงโทษผู้ปกครองอะค่ะ สสกาย
ตอนนี้ในกฎหมายของบ้านเราเนี่ยก็จะมีการลงโทษผู้ปกครองอยู่แต่ยังคงเป็นกฎหมายแพ่งอย่างเดียวก็คือมีเพียงแค่โทษปรับนะครับเปรียบเทียบปรับแต่ต่อไปในอนาคตเราอาจจะต้องมีการปรับแก้ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นการส่งเสริมนะเพราะว่าเราต้องดูบริบทของเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำแน่นอนปลายน้ำตอนนี้คือข้อกฎหมายต่างๆที่เราจะต้องไปแก้ไปแก้กันในกระบวนการการทำความผิดกลางน้ำคือกระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นวันนี้มีกระบวนการยุติธรรมที่มัน
อืม ค่ะ
ไม่ตรงไปตรงมาไม่สามารถนำไม่สามารถนำคนผิดตัวจริงมาลงโทษได้ยังไงส่วนต้นน้ำคือครอบครัวองค์ประกอบโดยรอบเขาต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยนะครับว่าวันนี้
ค่ะ
คุณ เลี้ยง บุตรหลานของท่านมาอย่างไรหรือผู้ผู้ปกครองเองพ่อแม่ผู้ปกครองเองมีพฤติการพฤติกรรมที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาไม่ว่ากระทำความผิดกี่ครั้งไม่ว่าจะเหตุนั้นรุนแรงแค่ไหนก็พร้อมยินดีเข้าไปช่วยลูกฉันไม่ผิดลูกฉันถูกเสมอไอ้อย่างเงี้ยเราต้องลงโทษพ่อแม่ด้วย
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
แต่กฎหมายวันนี้ยังไปแค่ยังยังไปแค่เพียงโทษทางแพ่งนะครับ
ยัง ยังไม่สุดนะคะ
ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวคงจะยังไม่ได้วันที่จะไปเจอลุงเปี๊ยกอีกใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวต้องรอให้ลุงเปี๊ยกได้
ครับ ก็เบื้องต้นเบื้องต้นประสานทางแพทย์นะครับแพทย์ผู้รับผิดชอบในเคสของลุงเปี๊ยกว่าติดตามอย่างใกล้ชิดหลังจากลุงเปี๊ยกได้เรียกว่าได้ดูแลในด้านสุขภาพเรื่องของพิษสุราเรื้อรังหรืออะไรต่างๆดีขึ้นแล้วแล้วก็มีความจำกลับมาว่ามีใครอะไรเพิ่มเติมอย่างไรเราจะให้แจ้งกลับมายังคณะกรรมการทันทีนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้มีทำหนังสือด่วนที่สุดไปถึงทางท่านอธิบดีกรมการแพทย์แล้วว่าในเคสนี้ขอให้ทางหน่วยแพทย์ที่ดูแลรับผิดชอบนั้นเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดและก็ส่งกลับมาเมื่อผู้ป่วยพร้อมทางคณะกรรมการตำรวจและคณะกรรมการการสวัสดิการสังคมยินดีที่จะเข้าไปรับฟังและเป็นตัวกลาง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หากทางผู้เสียหายไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมหรือยังไม่มั่นใจหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบคือองค์กรตำรวจตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็นอกจากผู้เสียหายท่านอื่นเขาไปร้องที่คุณกันจอมพลังแล้วเนี่ย ถ้าเขาจะไปร้องที่กรรมาธิการสวัสดิการสังคมนี่พอจะได้ด้วยไหมคะ สสกาย เพราะว่ายังเหมือนจะมีเหยื่อท่านอื่นๆอยู่นะ
ได้ครับได้ครับด้วยความยินดีครับ
เออ มีเหยื่อท่านอื่นๆอยู่
ได้ได้เลยครับด้วยความยินดีครับสามารถสามารถแจ้งมาที่สภาผู้แทนราษฎรในในในเพจของคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมได้เลยหรือเบอร์โทร
อืม อืม
เบอร์โทรศัพท์ของคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมติดต่อมาที่สภาผู้แทนราษฎรได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าบางทีคุณกันจอมพลังอาจจะเรียกว่าตอนนี้ยุ่งเลยนะ เพราะว่ามีผู้เสียหายหลายๆท่าน เราก็ในวงกรรมาธิการนี้ก็สามารถที่จะช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาผู้เสียหายท่านอื่นๆได้นะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับเพราะว่าดูดูติดตามติดติดตามจากทางหน้าข่าวก็คือยังมีผู้เสียหายทยอยออกมานั่นหมายความว่าการกระทำความผิดนั้นเนี่ยมีมีการทำอยู่อยู่บ่อยครั้งไม่ใช่เกิดแค่ไม่ใช่อยู่ดีๆออกมาแล้วพลาดพลั้งพลั้งเผลอไปฆ่าคนตายอันนี้ไม่ใช่
วันนี้ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
เคสนี้หมายความว่ามีพฤติกรรมซ้ำซากที่เคยทำอยู่หลายๆครั้งเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าไอ้ก่อนหน้านี้ที่กระทำความผิดนั้นเนี่ยมีใครรู้เห็นเป็นใจและช่วยเหลือหรือไม่ทำไมเขาถึงไม่ได้รับการลงโทษอันนี้คือเรื่องที่น่าสนใจและต้องหยิบยกมาให้สังคมได้รับรู้ว่าพี่น้องประชาชนกำลังเคลือบแคลงสงสัยอยู่ว่าเมื่อมีการกระทำความผิดของกลุ่มหรือแก๊งต่างๆที่เป็นครอบครัวของเจ้าหน้าที่หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลต่างๆมักจะไม่ได้รับการลงโทษ
เออๆ ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะ ยังไงพี่น้องประชาชนก็ฝากความหวังไว้ที่กรรมาธิการที่สสกาย
ครับ
สสชัยชนะด้วยนะคะ
ครับ
เรื่องนี้อยากให้กระจ่างและก็เป็นธรรมมากที่สุดวันนี้ทางรายการขอบพระคุณมากๆนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ที่สละเวลาติดภารกิจต่างๆ ก็วันนี้มาคุยกับเรา
ได้ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ สสกายสวัสดีค่ะ
ได้ครับได้ ครับครับ
ค่ะ ในส่วนของสสกายเองเนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องเดินหน้าในเรื่องของเอ่อเรียกว่าเรียกร้องแล้วก็เยียวยาผู้เสียหายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงกฎหมายต่างๆด้วยนะ ก็ก็หวังว่าจะถูกแก้และถูกได้ใช้
ค่ะ ใช่
คือเพราะที่ผ่านมาเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เคสแรกนะน้องนานา
ค่ะ ค่ะ ก็มีคนในสังคมมากมายบอกว่า เนี่ยมันการกระทำของผู้ใหญ่แล้วอะ เด็กมันไม่ใช่แล้ว
จำได้ไหมที่พารากอนก็เกิด
ใช่ค่ะกราดยิงเด็กสิบสี่ค่ะ
ที่ปีที่แล้วก็เป็นเด็กเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างดูเนี่ยอายุมากสุด สิบหก น้องนานา
ค่ะ
มีทั้งหมด ห้า คน สิบสาม ถึง สิบหก สิบหก มีคนหนึ่ง แปลว่าอีก
ค่ะ
สอง ปีก็ได้ออกจากสถานพินิจแล้วเพราะถ้าครบ
ใช
สิบ่แปด ใช่ไหมอืมนะคะ
ใช่ค่ะ